พบกับ Mitsubishi Triton Cabriolet ภาค 2 ครั้งแรกที่ผมได้รถคันนี้มาผมก็หนักใจอยู่พอสมควร แต่แล้วผมก็ลงมือทำครับ เอาหลังคาออกเลย แล้วก็เดินทางไปแหล่งอะไหล่รถยนต์ตระกูลโต
ได้มาแล้วเจ้ากระจกมองข้าง side mirror 1,000 กว่าบาทเลยอะแพงจุง
ใส่น็อต 3 อันก็เสร็จแล้ว ตามที่ผมวางแผนไว้ก็คือจะทำการ Garden Arrangement หรือการจัดสวน
91 300
ก็ดันมีลูกค้า reserve นะครับเข้ามาจองคันนี้เฉยเลยอะ่ะ เอาเหอะไหนๆมีลูกค้าซื้อแล้วขายไปก่อนแล้วกัน สปอนเซอร์วากอนแคมก็ยังส่งกล้องมาไม่ถึงเลยอะ่ะ ระหว่างทางไปส่งรถลูกค้าก็ทำการตรวจเช็คไปด้วย ระบบส่งกำลังเกียร์ transmission กระฉับกระเฉงดีครับ เรื่องของการเก็บเสียง noise เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารทำได้ดีครับ เสา A และ B ที่เคยบดบังทัศนวิสัย Oculus Vision พอมาเป็น Triton Cabriolet แล้วก็หมดปัญหาสิ่งนี้ไปเลยครับ มาดูในเรื่องของ Steering System นะครับ ระยะเลี้ยววงองศาแคบมาก ๆ เลยครับ ใช้งานง่ายดี ระบบช็อคอัพแบบ coil spring ช่วยลดการสั่นสะเทือนขณะตั้งกล้อง ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็แวะทำการจัดทรงกันก่อนครับเพื่อนๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจเลยนะครับ อ่ะใกล้เวลาแล้วไปส่งรถกันดีกว่าครับ ลูกค้าท่านนี้ที่ซื้อรถไปก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ขอบคุณมากพี่ตั้มไว้เจอกันพี่
อ่ะวากอนแคมมาเฉยเลยกล้องมารถไปแล้วไว้ติดคันหน้าแล้วกันนะพี่ มีรถจะขายก็โทรหาพวกเราได้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วเหมียวตื่นช่วยงานพ่อก่อน